สวัสดีครับเด็กๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงเรียนวิชาศิลปะกับ Teacher พงเพชรนะครับ วันนี้เราจะมาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนวิชาศิลปะกัน อันดับแรกเลยก็คือ สมุดศิลปะ นั่นเองครับ ข้างในของสมุดก็จะเป็นเนื้อกระดาษสีขาวแบบนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของเรานะครับ ประกอบไปด้วยสีครับ สีโปสเตอร์นะครับ ก็คือจะมีความจะมีเนื้อสีที่เข้มกว่าสีน้ำแต่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราก็จะผสมน้ำอีกทีนึงถึงจะสามารถใช้งานได้ เพราะว่าเขามีความเข้มข้นมากนะครับ อันนี้คือสีม่วง ต่อไป ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ จานสีนั่นเองครับ ใช้สำหรับการเตรียมสีต่างๆในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะครับ ต่อไปเป็น brush นะครับ brush ก็คือแปรงสีนั่นเองครับ ซึ่งจะมีการใช้งานที่แตกต่างกันไปนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่านี่มันอัญมณีที่ถุงมือธานอสนะครับ เราเรียกว่า brush นะครับ brush ใช้สำหรับการทาสีในบริเวณกว้างนะครับ หรือระบายในบริเวณกว้าง ส่วนสีเขียวกับสีน้ำเงินอันนี้คือพู่กันนะครับ สังเกตว่า พู่กันกับแปรงนี่จะแตกต่างกันนะครับ ถ้าแปรงเนี่ยจะมีลักษณะที่แบนนะครับ ส่วนพู่กันเนี่ยจะมีลักษณะที่เรียวยาวนะครับ พู่กันจะใช้ในการตกแต่งรายละเอียดนั่นเองครับ เช่นเราต้องการที่จะทำการแต้มจุดในการลากเส้นนะครับ ในการเก็บรายละเอียดเพิ่มรายละเอียดต่างๆ เช่น การวาดหรือการเขียนตัวอักษรอะไรลงไปก็จะใช้พู่กัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ